โรงเรียนบ้านหนองสวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์ เขต สาม ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวรัตนาสุขกลิ่น โรงเรียนบ้านหนองสวง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หมู่ที่ สอง ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน บุคลากรครู จำนวน สิบสาม คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม วิธีการจัดซื้อจัดจ้างโครงการห้องเรียนอัจฉริยะเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน Active Learning การจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยใช้วิธีเฉพาะเจาะจง งบประมาณโครงการ วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง งบประมาณเงินอุดหนุนที่ขอรับการอุดหนุน สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท งบประมาณที่โรงเรียนสมทบ ห้าพัน บาท ค่าใช้จ่ายจริง ห้าแสน บาท กิจกรรมการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านหนองสวงได้มีการจัดตารางการใช้ห้องเรียนอัจฉริยะ Active Learning ให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้เข้ามาเรียนรู้ เน้นการจัดกิจกรรมการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ
แล้วหยิบแครอทให้คุณครู สี่หัวใส่ตะกร้า อันนี้เลขอะไรคะครบยังคะอ่ะไปดูในตะกร้าสิลูกอันนะ สอง สี่เก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนตัวแทนของชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า วันนี้พวกเราจะมานำเสนอประโยชน์ของจออัจฉริยะ ตัวนี้กันค่ะ ประโยชน์ของมันนะคะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้กับเว็บไซ ต่างๆ ที่เราไม่เคยพบไม่เคยเห็น หรืออันเก่าๆ ที่เรายังรู้ไม่หมด หรือยังรู้ไม่ทันท่วงที
ครูหาเกมใหม่ๆให้พวกเราเล่น พวกเราได้ความรู้และ สนุกสนานกันมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของจออัจฉริยะนะคะ จออัจฉริยะนะคะใช้หลักการคล้ายๆคอมพิวเตอร์เลยค่ะ เวลาเราไม่รู้อะไรนะคะ เราสามารถค้นหาข้อมูล เล่นเกมทำงานได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถนำเสนองาน present งานหรือว่าวิดีโอนะคะ
ค่ะปัญหาจากการใช้จอของระดับอนุบาลหนึ่งนะคะ ก็คือเด็กเขาจะตัวเล็กนะคะ และ บาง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 เกมอะค่ะจะอยู่สูงแล้วเด็กจะไม่สามารถจับถึงใช่ไหมคะอันนี้เราจะแก้ปัญหาในการใช้ไม้ แล้วทีเนี้ยปัญหาอีกการหนึ่งก็คือเด็กเนี่ยเขาจะจิ้มไม่ค่อยติดนะคะ เพราะว่า อ่ะจิ้ม จะ อ่ะจิ้มไม่ติดนะคะหนึ่งก็คือเด็กเขายังไม่ชำนาญค่ะ แล้วก็อาจิ้มอีกค่ะลูก อ่ะ